รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์รักษาความสะอาดเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลเมืองป่าตองร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเป็นประธานเปิดการประชุมสมาชิกกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองป่าตอง รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตองร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ซื้อไม่ขายไม่ใช้สินค้าปลอมและสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา วันศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่บริเวณสวนสาธารณะโลมาหาดป่าตอง นายอาวุธหนูเชษฐ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์รักษาความสะอาดเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง สมาคมโรงแรมหาดป่าตอง และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน และผู้ประกอบการในพื้นที่ได้ร่วมกันทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์พื้นที่สาธารณะ ปลูกจิตสำนึกด้านการดูแลรักษาความสะอาดพื้นที่ชุมชน สถานที่สาธารณะ และกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน เกิดความรู้สึกหวงแหน มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกัน รวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วย
กระผมรู้สึกชื่นชมและยินดีอย่างยิ่งที่เทศบาลเมืองป่าตอง และผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการร่วมกันรักษาความสะอาด พื้นที่สาธารณะ โดยรอบเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการดูแลรักษาความสะอาด พื้นที่สาธารณะ และเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเกิดความรู้สึกหวงแหน และสร้างการมีส่วนร่วมในการดูแลสภาพแวดล้อมในพื้นที่เมืองป่าตอง
วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่สวนสาธารณะโลมาหาดป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง ประชาชน เด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลป่าตองและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมพิธีเปิดและร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นโดยสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วน เห็นความสำคัญของเด็ก และให้เด็กได้ตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของตัวเอง รู้จักการมีส่วนร่วมในสังคม เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นกำลังของชาติ ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม ด้วยการเปิดพื้นที่ในการแสดงความสามารถ กล้าคิด กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง ซึ่งกิจกรรมภายในงาน มีการมอบทุนการศึกษา กิจกรรมจับสลากมอบของรางวัล และการออกบูธกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนเข้าร่วม แสดงความสามารถและรับของรางวัลมากมาย
จากคำกล่าวรายงาน เราทุกคนได้ตระหนัก ถึงความสำคัญของเด็ก และให้การสนับสนุนร่วมจัดกิจกรรมดีๆ ให้กับเด็กๆในพื้นที่ตำบลป่าตอง ซึ่งเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ที่จะเป็นกำลังสำคัญของสังคม และจะเป็นผู้รับผิดชอบ ในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต
วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ที่ห้องประชุมมหิตสอนภักดี ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง มอบหมายให้นายจิรนันท์ธรรมดี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางสาวสิริพิมลนมรัก ผู้อำนวยการกองเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยมีพระอุดมวชิระมงคล เจ้าคณะจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ อัยการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระสงฆ์และสามเณรจำนวน ยี่สิบเก้า รูปในศาสนาพุทธ การอธิษฐานภาวนาขอพร โดยผู้นำศาสนาคริสต์ การสวดดุอาโดยผู้นำศาสนาอิสลาม การสวดถวายพระพรโดยพราหมณ์ และการสวดอันดัตในศาสนาซิก ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่อาคารศูนย์ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานเปิดการประชุมสมาชิกกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองป่าตอง ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง และสมาชิกกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองป่าตองเข้าร่วมประชุม สำหรับการประชุมสมาชิกกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองป่าตองในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างศักยภาพความรู้ ทักษะ และเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรสตรี ให้มีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับของสังคม อีกทั้งยังสร้างความเชื่อมั่นให้สตรี มีพลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนและสังคม โดยสร้างเครือข่ายการทำงานให้กับเทศบาลเมืองป่าตองต่อไป วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ที่บริเวณหน้าป้อมตำรวจบางลาหาดป่าตอง นายสนกรกี่สิ้น รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายสมพงษ์เจียมตัว หัวหน้าฝ่ายปกครอง ร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ซื้อไม่ขายไม่ใช้ สินค้าปลอมและสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาโดยมีนายอัครพลสุทธิรักษ์จิตสุภาพ นายอำเภอกระทู้ และนางสาววรณิต อภิรัตน์จิระวงศ์ พาณิชย์จังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา และฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้ ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมรณรงค์ไม่ซื้อไม่ขายไม่ใช้สินค้าปลอม และสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาจัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ในพื้นที่ถนนบางลา โดยผู้ร่วมกิจกรรมได้เดินรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน และผู้ประกอบการ เพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่ผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว ให้เข้าใจถึงผลกระทบ และปัญหาที่เกิดจากการซื้อ การขาย และการใช้สินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา พร้อมทั้งมุ่งเน้นให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ เกี่ยวกับบทลงโทษที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสินค้าปลอม รวมถึงการสนับสนุนการดำเนินธุรกิจที่โปร่งใส และถูกต้องตามกฎหมาย
ได้ครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับ ทางเทศบาลเองเราไม่มีกฎหมายที่รองรับให้กับทางเทศบาลเป็นเป็นตัวที่จะมาบังคับใช้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเทศบาลก็ได้แค่ในส่วนของการปราบปรามในเรื่องของการลุกล้ำลงมาในเขตของทางฟุตบาทนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองก็อาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์ว่าไม่สมควรขายสินค้าเหล่านี้ในพื้นที่นะครับ ซึ่งทางเทศบาลเองก็ถ้าไม่มีการติดต่อ ถ้ามีการติดต่อจากไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือจังหวัดก็ดีนะครับ เราก็ในฐานะเจ้าของพื้นที่ก็ยินดีให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ ที่ผ่านมาเราก็มีการร่วมมือและประสานงานกันโดยดีมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเองทางเทศบาลเองก็ยินดีให้ความร่วมมือในอนาคต แล้วก็จะพยายามผลักดันให้เรื่องนี้ เป็นภาพที่ดีขึ้นในในในของพื้นที่ป่าตองครับ